โอเคครับทีนี้เราจะมาพิสูจน์ ทฤษฎีบท ตัวพ่อของเรานะครับ ก็คือ Kleene Theorem Kleene Theorem นะฮะเขาบอกอย่างนี้ครับ ทุกๆภาษานะฮะ จะถูกอธิบายได้ด้วย regular expression นะฮะ ก็ต่อเมื่อ if and only if นะฮะ L เนี่ยเป็นภาษาที่ accept ด้วย DFA นะครับ ก็คือ ตระกูลของภาษาที่ อธิบายได้ด้วย regular expression เนี่ยกับตระกูลของภาษาที่อธิบายได้ด้วย deterministic finite automata ซึ่ง มันก็เป็นกลุ่มเดียวกับ NFA ด้วยเนาะ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นที่เราเรียนมานะโมเดลในการคำนวณ 3 อย่างเนาะ DFA NFA แล้วก็ regular expression เนี่ย มันพลังเท่ากันอ่ะมันอธิบายหรือมันนิยามหรือมันใช้ตัดสินภาษาได้ในกลุ่มภาษาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำอะไรอันหนึงได้ก็ทำอีกอันหนึ่งได้ มันอาจจะยากกว่านิดหน่อยแต่ว่ามันทำได้มองในแง่ว่าทำได้ทำไม่ได้มันเท่ากันนะฮะ โอเค ทีนี้เราจะพิสูจน์ theorem นี้ได้ยังไงเนาะ เราจะพิสูจน์เป็นขั้นๆแบบนี้ครับ หนึ่งก็คือ DFA เนี่ย กับ NFA เราจะบอกว่า DFA กับ NFA เนี่ยพลังเท่ากันก่อนเนาะอย่างแรกก็คือพิสูจน์ว่า NFA เนี่ยสามารถแปลงเป็น NFA ได้ ซึ่งอันนี้ มันไม่ต้องทำอะไรคือ DFA มันก็เป็นตัวมันเองมันก็เป็น DFA อยู่แล้วเออไม่ใช่ DFA อ่ะมันก็เป็น NFA อยู่แล้ว เป็น NFA ที่ไม่มี state ไหนที่มันมีทางเลือกเกินหนึ่งเนาะ เห็นไหมครับเพราะ NFA มันเลือกได้มันขอบเขตของ NFA อ่ะเงื่อนไข NFA มันทำได้เยอะกว่า DFA ใช่ไหมแบบหนึ่ง state ไปได้หลายอัน แต่ถ้าเกิดคุณจะไปหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้น ที่เป็นคุณเป็น NFA ที่ทุก state เนี่ยมันไปแค่ state เดียวเนี่ยมันก็กลายเป็น DFA เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี DFA คุณก็แปลงเป็น NFA ได้ตรงๆก็คือ อันนี้ง่ายนะครับ ไม่มีอะไร เราก็จะพิสูจน์ว่า NFA เนี่ยก็แปลงไปเป็น DFA ได้ ซึ่งอันนี้เราทำไปแล้วเมื่อกี้ เนาะ เพราะฉะนั้นเราดูรูปเนาะเราดูรูปว่าจะเป็นแบบ DFA แปลงเป็น NFA ได้นะ แล้วก็ NFA ก็แปลงเป็น DFA ได้ เพราะฉะนั้นไอ้คู่นี้เข้ากันแล้วเนาะ ทีนี้step ถัดไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราอันนี้เป็นโลกของ machine แล้วเดี๋ยวเราโยงไปหา regular expression เนาะ เราจะบอกว่า เราต้องบอกอะไรครับ เราต้องบอกว่าถ้าคุณมีภาษาที่ อธิบายได้ด้วย regular expression คุณจะมี DFA หรือ NFA เนี่ยที่อธิบายมันได้ที่ accept มันได้นะอันนี้ทางหนึ่ง แล้วก็กลับกันก็คือถ้าเกิดคุณมีภาษาที่ accept ด้วย DFA นะคุณก็จะสามารถ คุณจะมี regular expression ที่อธิบายมันก็ไปกลับเนาะเวลาผมพูดเนี่ยถ้าคุณคิดตามผมจะพูดเร็วนิดนึงแต่ว่า คุณก็ลองนึกตามเวลาเราพูดไปกลับมันก็ผมพูดแทบจะเหมือนเดิมอะแต่ว่ามันกลับข้างเนาะเพราะฉะนั้นก็คุณก็ต้องแบบ มีสตินิดนึง คือผมเองก็จะพูดผิดถ้าผมไม่มีสติเนาะ ขั้นตอนถัดไปเนาะเราก็ต้องบอกว่า ไปกลับนะ regular expression กลับไปตัวนี้เนาะทีนี้เนื่องจากเรารู้ว่า 2 ตัวนี้มันเท่ากันแล้วเนาะ เราจะเอา regular expression มาไปกลับกับตัวไหนก็ได้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ไปถึงกันหมดเนาะเพราะนั้นเราต้องบอกว่าขั้นแรกเราต้องบอกเล็กอ้าวหาย ที่ผมเขียนไม่มาอ๋อ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรดีสักอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์ชึบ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  แล้วก็แปะมาปุ้งโอ้ไม่อยู่ที่เดิมอีก โอเคนะฮะ เราต้องบอก regular expression เนี่ยแปลงเป็น NFA ได้ นี่ทางหนึ่งเนาะสุดท้ายก็ต้องบอกว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะทำ สุดท้ายเดี๋ยวจะแปลงจาก NFA เนี่ยกลายเป็น regular expression นะฮะ ซึ่ง แผนมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ DFA แปลงไปเป็น NFA ได้ อันนี้ตรงไปตรงมา NFA แปลงเป็น DFA ได้พิสูจน์แล้ว เราจะบอกว่า reg x นะฮะแปลงเป็น NFA ได้ประมาณนี้ เราจะบอกว่า NFA แปลงเป็น reg x ได้ โอเคไหมแต่จริงๆเนี้ยบทพิสูจน์เราจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเราจะพิสูจน์เป็น DFA มันจะง่ายกว่านิดนึง เพราะเราไม่ต้องไปคำนึงถึงแบบ epsilon transition หรืออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า ผลลัพธ์มันก็เหมือนกันอยู่ดี คือ NFA มันแปลงเป็น DFA ได้ แล้ว DFA ก็แปลงเป็น reg x ได้ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ นี่พอแปลงแบบนี้ได้ปุ๊บสังเกตว่ามันไปถึงกันหมดแล้วเนาะ ก็ equivalent กันหมดประมาณนี้นะฮะ อันนี้เราจะดูแค่ไอเดียเฉยๆแบบเร็วๆนะฮะ โอเค แล้วเราจะสนใจอันนี้ regular expression แปลงเป็น NFA อ่ะ แปลงยังไง สมมุติว่าเรามี ไอเดียพื้นฐานในการทำข้อนี้เนาะ ไอเดียพื้นฐานในการทำข้อนี้ เราจะพิสูจน์ by induction แหละ regular expression เนี่ย ตัววิธีการสร้าง regular expression มันเป็นอะไรที่แบบเรานิยามไว้เนาะมันเป็นแบบ recursion recursive definition เนาะ คือเราบอกว่า regular expression เนี่ยมันก็เป็นแบบ empty ใช่ไหมหรือเป็น string ตัวเดียว หรือเป็น epsilon ใช่ไหม อันนี้เป็น string ตัวเดียวเนี่ยจริงๆ อันนี้เป็น string ตัวเดียวเนี่ยเราสามารถจะมองว่าเป็นepsilon บวกกับตัวอักษร symbol ตัวเดียวก็ได้ เพราะว่าเวลา string มันก็เกิดมาจาก symbol มาต่อกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำ string ก็คือการ concat เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเรามี concat union แล้วก็ star แล้วเนี่ย concat กับ string ตัวเดียวเนี่ยก็สร้าง string ทั่วไปได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองว่า เคสที่เราสนใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น string ตัวเดียว ก็คือมองว่าเป็น empty string กับตัวอักษรตัวเดียวก็พอ เพราะว่า string มันก็เกิดจาก empty string กับ ตัวอักษรตัวเดียว แล้วก็มา concat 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 กันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราดู concat ได้ก็จบ ทีนี้เนื่องจาก regular expression อ่ะมันสร้างมาด้วย recursive definition เนาะการที่พิสูจน์ว่า regular expression เนี่ยแปลงกันเป็น NFA เนี่ย วิธีหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือ คุณก็พิสูจน์ตาม definition ของ regular expression นั่นแหละ ด้วย structural induction นี่คุณก็บอกโอเค เราจะบอกว่าไอเดียก็คือประมาณนี้เนาะถ้าคุณลองนึกตาม เราจะบอกว่า regular expression ใดๆแปลงกันเป็น NFA ได้ใช่ไหม เราก็ต้องนึกว่าอ๋อโอเคเพราะฉะนั้น regular expression เราอ่ะ มันเป็นไปได้ 4-5 แบบก็คือเป็น empty set empty set แปลงเป็น NFA ได้ไหมเนาะเป็น empty string แปลงเป็น NFA ได้ไหม อักษรตัวเดียว นะฮะหนึ่ง symbol แปลงเป็น NFA ได้ไหมเนาะ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้มันก็ต้อง regular expression เราก็อยู่ในฟอร์มว่าเป็น regular expression 2 ตัว บวกกันใช่ป่ะ union กัน หรือเป็น regular expression 2 ตัว concat กัน หรือเป็น regular expression 1 ตัวแล้วก็มาทำ star เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราตั้ง proof by induction เนี่ยเราก็จะบอกว่า assume ว่าทุกๆ sub expression ของ regular expression เราเนี่ยสามารถแปลงเป็น NFA ได้ พอเรา assume นั้นปุ๊บมันก็ใช้ induction ได้แล้วพอเราก็บอกโอเคถ้า regular expression ของเราเป็นอะไรนะ เป็น concat ก็ตัวหนึ่งเป็น NFA ได้อีกตัวหนึ่งเป็น NFA ได้เราก็พยายามมาทำให้มัน concat ได้ก็พอประมาณนี้นะครับ union อะไรประมาณนี้ อ่ะเพราะฉะนั้น แล้วเราก็มาดูกันครับ มา warm up นิดนึงก่อน ถ้าเรามี DFA 2 ตัว เราอยากหา union ของมันนะสมมติว่านี้เป็น M1 นี่เป็น M2 เราอยากได้ machine N ที่เป็น NFA นะฮะที่ language ของ N เนี่ยนะฮะเท่ากับ language ของ M1 union language ของ M2 ทำได้ไหม เราควรจะสร้างยังไง ทำได้ไหม เราก็เป็นตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมเราก็ทำไงครับ เสก start state ใหม่มาใช่ไหมแล้วเราก็ ใช้ epsilon move มา accepting state เหมือนเดิมเลยใช่ป่ะ แปลว่าอะไรครับ อันเนี้ยมันเป็น hint ของเราแล้ว แปลว่าถ้าเกิดคุณมี NFA หรือ DFA อะไรก็แล้วแต่ทั้งสองตัวคุณอยาก union กันก็ทำแบบนี้มันก็ union กันได้ละได้ machine ที่รับ language ที่มัน union กันเนาะ ประมาณนี้ E คือ epsilon นะฮะฟอนต์แม่งตอนผมวาดรูปแม่งใส่ epsilon ไม่ได้ แล้วถ้า concat อ่ะ ก็คือคุณก็วิ่งตรงนี้ให้พอใจใช่ป่ะ เสร็จแล้วที่จุดไหนที่คุณ accept อ่ะคุณก็อาจจะกระโดดมาไปเริ่มใหม่ที่ตัวที่สองได้นะคุณก็เติมเข้าแบบนี้ เติม epsilon move เข้าไป แบบนี้นะเพราะฉะนั้น concat ก็สวยงามน่ารักสามารถทำได้ เนาะอันนี้ก็จะเป็น ที่แบบรับ แบบนี้เนาะอ๋อโอเค ขาดอะไร star เหรอ หน้าตาแบบนี้เนาะ star ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ทีนี้ เป้าหมายของเราเนี่ยแต่ว่าความยุ่งของการทำแบบนี้ ไอเดียตรงนี้มันไอเดียจริงๆอ่ะมีแค่นี้เนาะ แต่ว่าการทำแบบนี้มันจะมีความยุ่งตรงที่ว่าแบบถ้าคุณมีaccepting state หลายอันอ่ะชีวิตคุณก็จะบรรลัยนิดนึง มันจะยุ่งอ่ะเวลามี accepting state หลายอันเนาะเดี๋ยวเราจะแอบ organize ไอเดียในการพิสูจน์เรานิดนึงครับ ทำยังไงเนาะตรงนี้มาดูเป็นอันนี้เป็นเทคนิคที่ถ้าคุณทำได้ก็จะดีมากแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ถึงกับอะไรมากมันจะยุ่งขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ ก็คือเราจะพิสูจน์อันนี้เนาะ เราจะพิสูจน์ว่า every regular language นะฮะจะ accept โดย non-deterministic finite state automaton ก็คือ NFA นั่นเองทีนี้ เราจะทำแบบนี้เราจะพิสูจน์อะไรที่มัน stronger ขึ้นที่เข้มแข็งมากขึ้นนะ มันเป็นเหมือนว่า induction hypothesis เราก็จะเข้มแข็งไปด้วยเราจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเนาะก็คือนี้ครับ เราจะพิสูจน์ ด้วยอันนี้การพิสูจน์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Thompson algorithm เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันทอมสันที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเป็น เคนทอมสันเป็นคนทำ Unix นะฮะ ก็คือเราบอกว่า every regular language เนี่ยจะ accept ด้วย non-deterministic finite state automaton ที่ จะมีaccepting state แค่อันเดียว แล้วก็เป็นคนละคนเป็นคนละอันกับ start state ด้วยนะฮะ มันจะมีความชีวิตเราจะดีขึ้นนิดนึงทีนี้ถ้าเรานึกถึงอันนี้มันเหมือนทำอะไรมันเหมือนเราอ๋อโอเคเราจะมี accepting state อันเดียวนะเพราะฉะนั้นพวกนี้พวกมึงห้าม accept แล้วทำไงให้มันเหมือนเดิมอ่ะเราก็ใส่ epsilon เข้าไป มันก็ทำได้แล้วเงื่อนไขมันไม่ได้ยากมากเนาะมันทำได้แต่พอคุณมี accepting state อันเดียวสวยงามแล้วมันก็จะ สร้างของใหม่ได้ง่ายน่ารักประมาณนี้เนาะ โอเคเรามาพิสูจน์กันครับ นี่ไอเดียการพิสูจน์ก็ by induction นะครับ เราพิสูจน์ Thompson algorithm เนาะผมจะไปเร็วนิดนึงเพราะเดี๋ยวเรามีเนื้อหาอีกก้อนหนึ่งนะฮะ ก็เราก็จะบอกว่า เราจะ assume เราจะพิสูจน์ว่า regular expression R เนาะ จะมี NFA N นะฮะที่ accept language ที่อธิบายด้วย R นะฮะ by induction อีก hypothesis ก็คือเราจะบอก assume ว่าสำหรับทุกๆ sub expression นะฮะ ของ R เนาะจะมี NFA ที่ accept language design by S ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า สังเกตว่าเราอยากพิสูจน์ไอ้ stronger claim เนาะก็จะมีไอ้ก้อนนี้ติดมาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยaccept the language that ใช่ไหม such that n has one accepting state ที่แตกต่าง different from starting state อย่าลืมเติมตรงนี้ไปด้วยเนาะ อันนี้ด้วยนะมี NFA accelerator นี่ such that it has one accepting state different from starting state เนาะประมาณนี้ต้องเติมนี้ไปด้วยนะฮะ อันนี้เป็น stronger case ที่เราเติมเข้าไปเนาะ โอเคผมทีนี้ผมจะใช้ notation แบบนี้ นะฮะเราจะใช้ notation นี้ชื่อ อันนี้เป็น starting state แล้วอันนี้เป็น accepting state เนาะแล้วเราก็จะใส่เป็นปล่องๆอันนี้เวลา อันนี้เป็นเหมือนเป็นก้อน ไม่อันนี้ไม่ใช่สายนะฮะนี่มันถือว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่งก้อนก็จะสมมติว่าก้อนสี่เหลี่ยมเลย มี starting state แล้วก็หนึ่ง accepting state อันเดียวหน้าตาแบบนี้เนาะประมาณนี้ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราสร้าง ตอนเราสร้างเนี่ยเราจะมี NFA สำหรับ sub expression เราก็จะใช้ notation หน้าตาประมาณนี้ ขอให้เข้าใจว่า อันนี้ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ขนมไม่ใช่ก้อนพลังงานเลยนะครับ มันคือ NFA ใดๆนะฮะ โอเค โอเค มี 6 เคสครับ เคสแรก R ไม่รับอะไรเลย เราสร้างได้ไหม NFA ที่ไม่รับที่อะไรเลย โอ้ยง่ายน่ารัก เราก็ทำไงครับชึบ starting state อย่าลืมต้องมี starting state แล้วต้องมี accepting state ที่เป็นคนละอันใช่ไหม ใช่ป่ะ ก็ เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นแบบ อันนี้อาจจะเป็นความรักของหลายคนครับ ครับ ไปไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อมาครับ empty อะครับ empty ถ้าเราไม่แคร์อะไรเลย empty มันควรจะเป็นอย่างนี้ เปิดมาแม่งรับใช่ป่ะ แล้วก็ที่เหลือ อะไรก็แล้วแต่ ลงถัง แล้วก็ไปหมุนหมุนลงถังที่นี่ อันนี้ใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ตรงตามเงื่อนไขเราไหม ไม่ได้ เราต้องการหนึ่ง accepting state ใช่ไหม แล้วก็เป็นคนละอันกับ starting state แล้วเราใช้อันนี้ไม่ได้ เราต้องทำไงครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องแบบประมาณว่าต้องสร้างประมาณนี้ starting state แล้วก็ accepting state เป็นคนละอันกันใช่ไหม ทำไงวะอ่ะกูก็ epsilon มาด้วย ใช่ป่ะเสร็จแล้วคุณก็ที่เหลือก็ จริงๆไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ ถ้ามี input มามันก็หลุดออกจาก accepting state แล้วก็ตายไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นคนดีคุณก็บอกว่าโอเค มึงว่าตายที่นี่แล้วกัน นี่ผมใส่ sigma คือแบบทุกตัวที่เป็นไปได้นะก็คือ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็อยู่ในฟอร์มสังเกตว่าถ้าเรามารูปว่ารูปเรามันคือเป็นไอก้อน NFA ของเราหน้าตาแบบนี้เป็นก้อนแบบนี้เนาะ ขอระบายสีให้มันดูสวยงาม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำได้นะ empty string โอเค อันนี้นะครับหนึ่ง symbol อันนี้ก็ตรงไปตรงมาปุ๊บมาถึง start state แล้วก็ รับ A แล้วก็ accept นี่เนาะประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คือมี start state มี accepting state ถ้าคุณไม่วิ่งอะไรหรือก็แบบไม่เป็น A ก็ตายไปเนาะอันนี้ก็ง่าย โอเคอ่ะ มาเป็นอันนี้แล้วครับ อันนี้ concat ครับ นี่ผมจะเขียนทุกอย่างในหน้าเดียวเลยว่ะโอ้โหแม่งเป็นคนประหยัด space มาก concat ทำไงครับ โอเคเราก็จะต้องพิสูจน์ by induction แล้วเนาะ ขอลบตรงนี้ก่อน concat ผมจะเขียนตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นจาก induction hypothesis เนาะจะได้ว่ามี NFA N1 ที่ accept อะไรนะ language เรียกว่า LS แล้วกันนะและ N2 นะที่ accept LT ใช่ไหม โดย N1 กับ N2 เนี่ยอยู่ใน format นี้ก็คือมี start state accepting state หนึ่งอันเพราะนั้นก็ผมจะเขียน N1 อันนี้ N1 อันนี้ N2 แบบนี้เนาะโอเค ทีนี้เราจะสร้าง machine ที่มันรับ intersect concat ของ S กับ T ทำไงครับ มันจะสร้าง N ดังนี้เนาะ ก็คือคุณก็ต้องทำไงครับ เราก็เอามาต่อกันใช่ไหม เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เนาะก็เป็นหนึ่ง คือคุณมันเขียนได้หลายแบบผมจะเขียนอย่างนี้แล้วกัน n 1ก็คือ accepting state มันก็เป็นอย่างเดิมเนาะเสร็จแล้วคุณก็เชื่อมมันด้วย epsilon แบบนี้นะ ซึ่งถ้าเครื่องจักรใหญ่ของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ที่แบบก็เป็นไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้เลย เนาะอันนี้ก็คือ n โอเคไหมครับก็คือจิ้มจิ้มแบบนี้ อันนี้คือเหมือนที่เราทำมาแล้วแหละแต่มันทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่า induction hypothesis เราคือมันง่ายกว่ารูปนี้ ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มัน output มัน accepting state มีหลายอันน่ะ แต่ว่านี่อันนี้เราสร้างเองเราไม่ได้เอา machine ใดๆเราก็สามารถบอกเงื่อนไขว่าเออมันต้องมีอันเดียวนะเราก็สร้างมาแบบนี้ นะฮะ โอเค Union ล่ะ Union เราก็จะทำคล้ายๆเดิมนะฮะผมก็จะเป็นคนขี้เกียจนิดนึงเนาะ ชึบ ไหนไหนก็ไหนๆแล้วนะฮะไหนๆก็ไม่ได้ใช้กระดานดำจริงแล้วแล้วก็ ชึบโห ครั้งแรกในชีวิตที่ใช้กระดานดำปลอมแล้วรู้สึกว่า advance จังวะ โอเคนะฮะเราก็จะมีโอ้จริงๆต้องก๊อปอันนี้มาได้ด้วยโอ้ ชึบ ผมรู้สึกว่า smart มาก อ่ะโอเคเราก็จะสร้างไงครับ ถ้าใช้วิธีเดิมเราก็จะแบบอ๋อกูมี n 1เนาะ แล้วก็มี n 2ใช่ป่ะ คุณก็สร้างอันใหม่มาแล้วก็ epsilon มานี้ แล้วก็ accept 2ที่อย่างนี้ ใช่ป่ะ เราสร้างอย่างนี้ก็ได้แต่พิสูจน์ถูกไหม ไม่ถูกเพราะอะไรครับ เราต้องมี1 accepting state แล้วก็เป็นคนละ state กับ starting state เพราะนั้นก็เราก็ต้องถอยถอยถอยเราต้องทำไงครับ เราก็ epsilon move มา แบบนี้นะฮะนี่ก็ผ่านนะ สุดท้าย คุณจำรูปพวกนี้ได้หมดแล้วเดี๋ยวผมแคปมารวมให้เนาะเพราะเดี๋ยวคุณต้องทำนะฮะชีวิตจะมันนิดหนึ่ง star star คุณก็บอกว่าโอเคเหมือนแบบเดิมครับให้ จาก IS มี N ที่ NFA N นะฮะที่ accept L S นะฮะที่ มี1 accepting state ที่อะไรก็ว่าไปเนาะ ก็หน้าตานี้ โอเคทีนี้แล้วคุณจะทำn prime ได้ไงจะสร้าง n prime นะฮะที่ accept L ของ S star ดังนี้เนาะคุณก็ทำไงครับ เหมือนเดิมเมื่อกี้เนาะ คือ เดี๋ยวผมจะทำเวอร์ชันที่มันยังไม่ถูกกันเนาะก็คือมาถึงก็รับก่อนเลยเนาะแล้วก็เอามาวิ่งตาม n ใช่ป่ะ epsilon มานี่ แล้วก็ epsilon มานี่ อันนี้มันก็พอได้แต่ว่า accepting state กับ start state แม่งเป็นอันเดียวกัน แม่งก็ยังไม่ได้อยู่ดีเนาะ มันคุณก็ต้อง ใส่เข้าไปแบบนี้นะก็จะได้ accepting state อันนั้นเป็นคนละอันซึ่งนี่มันจะดูไม่ค่อยสวยแล้วเพราะว่ามันอยู่มันไม่ค่อยสวยอะ แต่ก็โอเคคือมันวาดเป็นกล่องๆยากถ้าคุณอยากให้สวยคุณก็ต้องแบบ ทำไงวะ ย้ายนิดนึง อันนี้ผมโอเคไหนๆจะเป็นคนดีแล้วมาวาดรูปให้สวยนิดนึง N starting state Accepting state แล้วก็ นี่ ดูให้กลายเป็นเครื่องจักรหน้าตาสวยงาม อ้วนนิดนึงนะฮะ แบบนี้นะฮะ ตอนคุณทำไอ้เส้นขีดข้างบนไม่ต้องทำก็ได้นะฮะแม่งผมแค่วงให้มันดูงามเท่านั้นเองนะฮะซึ่งอาจจะไม่งามเท่าไหร่คุณอาจจะแบบจารย์แม่งทำที่อะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมทำที่อะไร โอเค ชึบ แล้วผมก็ใส่กลับมาอีกครับแต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเค นะเพราะฉะนั้น ก็ทำแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้หมดก็ได้อันนี้นะฮะก็ได้ว่าทุกๆเคสทำได้หมดเลยนะฮะก็จะมี NFA ที่ accepting NFA นะฮะที่มี1 accepting state แล้วก็ที่ไม่เหมือนกับ starting state ตามที่ต้องการก็ทำได้ทุกเคส ก็จบบทพิสูจน์นะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ โอ้โหตัวอย่างหลายอันจังเลยนะฮะโอเค นะฮะ มาดูทีนี้เราจะสร้างอันนี้ครับด้วยวิธี Thompson algorithm คือถ้าเกิดคุณไม่ใช้ Thompson algorithm คุณหลับตา ขยับมือเอาหัวโขกพื้นก็ใช้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าสร้างตาม Thompson algorithm มันก็ต้องค่อยทำทีละขั้น เราก็ทำนี้คือสังเกตว่ามันมี sub expression มีอันนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้บวกกันอยู่ใช่ป่ะส่วนอันนี้เป็น2อัน concat กันใช่ป่ะ นั้นคุณต้องค่อยๆทำทีละขั้นแต่อย่าเพิ่งวง accepting state เพราะว่าแม่งจะทำให้คุณงงเนาะเราก็1อันนี้รับ1นะก็หน้าตาน่ารักก็แบบนี้ใช่ไหม เปิดมารับ1แล้วก็ accept ใช่ป่ะอันนี้คือก้อนแรก อันนี้ล่ะ0 0ก็คือคุณต้องทำอันที่รับ0ก่อน นี่ใช่ไหมอันนี้รับ0อันนี้ก็รับ0ใช่ป่ะ แล้วก็เชื่อมมันด้วย epsilon ใช่ไหม อันนี้คืออันนี้ สุดท้าย union กันใช่ป่ะคุณก็จะมีstarting state นี้แล้วก็ accepting state ตรงนี้ อันนี้ก็วิ่งไปด้วย epsilon แบบนี้ โอเคไหมฮะ ก็ได้รูปนี้มา โอเค เวลาทำมันก็จะ ผมจะวาดเป็นขีดๆให้ดูนะว่าตัวปัญหาย่อยคืออะไรอันนี้คือ1เนาะ อันนี้คือ0ตัวแรกนี้0ตัวที่2แล้วก็ concat กันกลายเป็นอันนี้ แล้วสุดท้าย โอเคประมาณนี้เนาะ จริงๆถ้าวาดให้สวยน่าจะขออนุญาตนิดนึงครับ โอเค ทีนี้ถ้า หน้าถัดไปครับแม่งเป็น star ครับโอ้เชี่ย คุณก็ ก็ก๊อปไปครับปุ้ง ใช่ไหม ย้อนอีกหนึ่งชึบโอ้โห star ทำไงครับ เหมือนเดิมคุณก็ start state ตรงนี้เนาะแล้วก็ วิ่งมาแล้วก็มาโง่ๆ epsilon ตรงนี้แล้วก็ accept ตรงนี้เนาะแล้วคุณก็วิ่ง epsilon มานี้แล้วก็ epsilon มานี้ แล้วก็ตรงนี้มึงเลือกเป็น epsilon ได้โชว์ โอเคไหมฮะ อ่ะทีนี้ถ้าบวกอันนี้เข้าไปด้วยครับ ชิป คุณก็ ต้องโอเคก๊อปนี้มานะ ปุ๊บ เดี๋ยวอย่าลืมต้องแปลงเป็น DFA นะฮะถ้าแปลง DFA ชีวิตคุณก็จะแบบเมามันหันหันนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ตัว accept เราอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหม อันนี้1 star ก็เหมือนเดิมครับต้องสร้าง1ก่อน star 1 star ทำไงครับ คุณก็จะมี อันนี้เนาะ อันนี้1 star แล้วโอเค ทีนี้มาบวกต่อตามได้0ใช่ไหมคุณก็อ๋อโอเค star ตามได้0ก็อะไรนะ epsilon อันหนึ่งนะฮะแล้วก็0อันนี้เนาะ แล้วก็จะมาบวกกันใช่ไหมฮะ คุณก็ต้อง สร้างอันนี้ อันนี้ union ของอันนี้ใช่ไหมก็ epsilon อันนี้เนาะแล้วก็ accepting state อยู่นี่แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ แบบนี้นะฮะก็กลายเป็น เครื่องจักรใหญ่โตมโหฬารนิดนึงเนาะประมาณนี้ ทีนี้พอคุณได้ตรงนี้เสร็จ อันนี้ได้ NFA แล้วเนาะทีนี้ NFA จะแปลงเป็น DFA ทำไงครับ คุณแม่งมีกี่เหรียญ1 2 3 4โอ้โหเป็นร้อยครับก็หน้ามืดนิดนึงนะครับ โอเคไหมอ่ะ โอเคมันจะมี5มันจะมี6 construction เนาะซึ่ง อันแรกถ้าอันนี้เนาะอันนี้ก็คือ รูปหน้าตาอย่างนี้เนาะ ถ้า empty ก็คือจะเป็น ถ้าเป็นตัวเดียวเป็น A นะฮะก็จะเป็น อันนี้คือ basic 3อันเนาะ โอเคทีนี้ concat เนาะ ก็จะเป็นมี input S กับ T ใช่ป่ะ S เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วก็ T ผมจะใช้สัญลักษณ์นี้ทั้งคู่เลยเนาะ เวลาสร้าง concat union ก็ star เนาะ จริงๆ construction ของเราเนี่ยทำไมมันถูกเนาะจริงๆต้องพิสูจน์แต่ว่าเราเป็นคนอู้นะฮะ ถ้าต้องพิสูจน์นี้เลยจะน่าจะไม่ทันแต่ว่า ส่วนใหญ่สองอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นทำไมมันถูกเนาะแต่ว่า star เนี่ยมันจะมีประเด็นนิดแต่ว่าจะพิสูจน์ว่า star ถูกคุณก็ต้องบอกว่ามัน by induction น่ะทำแบบเดิมนะ ขอดูในหนังสือนิดนึงว่าเขาเขียนยังไงให้มันน่ารักนะฮะผมเขียนแล้วมันไม่ค่อยสวย โอ้ เขียนอันนี้สวยกว่า โอเคครับผมเข้าใจแล้ว นี่เนาะแล้วก็ accept อยู่นี่ แล้วก็ ดูโรคจิตนิดนึงครับแต่ก็ดูสวยกว่าจริงๆครับรูปนี้เนาะ อันนี้ star ครับ ก็คือเปิดมา จะวิ่งไป S ก็ได้หรือจะวิ่งไป accept เลยก็ได้แต่ถ้า accept เสร็จก็ วิ่งจาก S เสร็จมา accept หรือว่าจะวิ่งกลับไปเริ่มใหม่ก็ได้นะครับมันก็หน้าตาน่ารักแบบนี้นะฮะ น่ารักจริงว่ะโอเคยอมแล้ววะ นะนั่นก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะแคปรูปนี้ใส่ Discord ให้ด้วยนะฮะเผื่อคุณจะได้ดูได้